สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมช่องกุศลนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปย่างปลาครับ คุณเคยย่างปลาไหมครับ เคยไปซื้อที่เขาย่างเกลือห่อเกลือขาวๆใช่ไหมครับ ปลาจะตัวห่อเกลือแล้วมันจะสีขาวๆน่ากิน แต่เวลาเราไปย่างเองทำไมเกลือมันไม่ห่อไม่ขาวเหมือนเขานะครับ เกลือจะไม่ค่อยเกาะตัวปลา เพราะอะไร เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ ตามผมมาเลยครับ อันดับแรกนะครับ ได้เกลือมาแล้วนะครับ ได้เกลือมาพอประมาณนะครับ ใส่เยอะก็ได้ ใส่ปานกลางก็ได้ ใส่เยอะ เกลือเยอะๆก็ดีนะครับ แล้วก็ ใช้แป้งมันครับ แป้งมันที่ เราใช้กันทั่วไปนะครับ ผสม เข้าไปในเกลือด้วยนะครับ เพราะว่าแป้งมันมันจะเป็นตัว ทำให้ยึดเกาะกับผิวปลาได้ดีนะครับ แป้งมันก็ใส่ไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับ พอประมาณ สัก2 ช้อน ถ้าปลา2 ตัวนะครับ เพื่อไม่ให้มีกลิ่นคาวครับ เราก็เอาผักอะไรก็ได้นะครับ ใส่เข้าไป ได้มีตะไคร้ก็ได้ครับ ใบโหระพา ใบแมงลัก ใบกะเพรา แล้วแต่ท่านจะชอบนะครับ ใส่ยัดเข้าไปในท้อง ใส่เข้าไปในปากมันนะครับ มันจะได้ไม่มีกลิ่นคาวนะครับ แล้วก็ เห็นไหมครับ เกลือกับแป้งมันที่เราผสมกันเอาไว้แล้วครับ เอาโรย เอาทาเลย แรกๆมันก็อาจจะ ไม่เกาะเยอะเท่าไหร่นะครับ ทาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวพอเราเอาไปลงเตาไฟแล้วเราก็ ค่อยเอาเกลือไปโรยซ้ำอีกทีนึงก็ได้นะครับ ถ้าเราอยากให้มันขาวๆเต็มๆตัวครับโรยเข้าไปเลยครับ เห็นไหมครับ โรยเข้าไป ส่วนที่เหลือโรยให้หมดเลยนะครับ แล้วถ้าจะให้ดีก็ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ อย่าใช้ไฟแรงนะครับ ถ้าไฟแรงมันจะดำ ที่ผมทำให้ดูนี่คือผมรีบนะครับ เพราะว่ามันทำไปทำมามันมืด ก็เลยเร่งไฟให้มันแรงนะครับ เพื่อจะได้ ทันใจ
เนี่ย
นะครับ
โค้ดยัง
แต่ย่างจริงๆมันใช้เวลานานกว่านี้นะครับ ยิ่งถ้าไฟอ่อนๆ ไฟอ่อนมากๆก็จะยิ่งต้องใช้เวลาเยอะขึ้นไปนะครับ แต่ทางที่ดีถ้าจะให้สวยงามก็ต้องใช้ไฟอ่อนๆนะครับ แต่ผมใช้ไฟแรงไปนะครับ
ปิดเลย
นี่นะครับ ไฟแรงมันก็จะดำ เดี๋ยวผมจะพลิกขึ้นมาให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะดำอย่างนี้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ที่ดำๆนะครับ เพราะว่า เนื้อมันก็ ยังอยู่ดีเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวค่อยดูตอนย่างเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็รวบรัดตัดตอนนะครับ ย่างเสร็จแล้ว เนื้อเป็นไงครับ เนื้อกำลังดีเลยครับ เนื้อพอดีกำลังน่ากินนะครับ
อร่อยไหม
ผิวมันอาจจะไม่สวยนะครับ
อร่อยไหม
เนื่องจากไฟแรง แต่ว่าเนื้อใช้ได้เลยครับ
เอ้ยกูด
เป็นนั้นว่า
กูดกูดกูด
นี่แหละครับ เสร็จสิ้นแล้ว
กูดไหม
รับประทานได้เลยครับ อร่อยทำน้ำจิ้ม
กูด
เปรี้ยวๆเผ็ด
ภาษาอังกฤษก็
ๆ อร่อยมากครับ
เหมาะ
ก็
เหมาะขนาด
ถ้ามันเป็นประโยชน์ก็
เหมาะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ
อีกอะ เหมาะขนาดเหมาะไหม
กดติดตาม
เหมาะเออเหมาะ
แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆนะครับ ใครที่ชอบย่างปลาแก้มเหล้าแก้มเบียร์นะครับ
เออ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเรา ด้วยนะครับ บ๊ายบาย